แสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวของเราค่ะ พี่วุ้นเส้นวิริฒิพาค่ะ แฟนหนุ่มนักธุรกิจตอนนี้ขอแต่งงานแล้วที่ปารีสนะคะไฮโซนิกนั่นเองนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมีเพื่อนในวงการนะคะ แล้วก็แฟนๆแห่แสดงความยินดีนะคะ ซึ่งเขาคบกันมานาน 4 ปีแล้วนะ
4 ปี
โอ้4 ปี
4
แล้วเหรอ
แล้วเหรอ
ปีแล้ว แต่ว่าเราโอ้โหกว่าเราจะได้เห็นภาพเขาอะแต่ละภาพอะ
อืม ใช่
เนาะ
โอ้โหนานมาก
เขาบอกว่าไฮโซเลยนะคนนี้
เป็นไฮโซนิกธนภูมิกุล
อืม
อือ
อายุ 37 ปีนะคะ เป็นนักเรียนนอกประเทศอังกฤษนะคะ
อืม
ปัจจุบันเป็น CEO บริษัทเกี่ยวกับธุรกิจวิศวกรรมความปลอดภัยค่ะ
อื
โอ้
แล้วไปเจอกันที่ไหนรู้ไหมเราจะ
ม
ที่ห้าง
คิดว่าเป็นปาร์ตี้หรืออะไร
ที่ห้าง
ที่วัดค่ะ
วัด
จริงเหรอ
เขาไปนั่งวิปัสสนาแล้วเขาก็เจอกัน
อืม
อย่างนี้เขาเรียกคู่บุญไหม
อืม
คู่บุญคู่บุญใช่
อย่างนี้คู่บุญนะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง